สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาบทที่สี่ข้อห้ากันนะคะ โยชูวาจึงสั่งเขาว่าจงผ่านไปข้างหน้าหีบของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ลงไปกลางแม่น้ำจอร์แดน แล้วแบกศิลามาคนละก้อนตามจำนวนเผ่าคนอิสราเอล พระคัมภีร์ได้เล่าเรื่องราวต่อไปว่า พระเจ้าตรัสสั่งให้โยชูวานำคนสิบสองเผ่ามาเผ่าละหนึ่งคน ไปแบกหินมาคนละก้อนจากบริเวณที่ปุโรหิตยืนหามหีบพันธสัญญานั้น เอามาวางไว้ในจุดที่กำหนดไว้จะพักค้างในคืนนั้น เมื่อโยชูวาสั่งผู้แทนคนอิสราเอลจากสิบสองเผ่าก็เดินไปเลือกหินตรงจุดที่ปุโรหิตยืนอยู่นั้น แล้วแบกกันมาคนละก้อน พระราชกิจนี้พระเจ้ามอบหมายคนอิสราเอลจากสิบสองเผ่าให้มีส่วนร่วมในแผนการของพระองค์ ทุกการงานของพระเจ้ามิใช่แต่จะทรงเรียกใช้แต่ผู้นำหรือปุโรหิตเท่านั้น แต่พระองค์ทรงให้คนอิสราเอลทั้งสิบสองเผ่าได้เข้าส่วนในการงานและแผนการของพระองค์ด้วยเสมอ และคนอิสราเอลทั้งสิบสองคนนั้นก็จะต้องแบกก้อนหินหรือศิลาตามคำสั่งของโยชูวา อาการแบกไม่ใช่อาการถือหรือฉวยมาแบบง่ายๆสบายมือสบายตัว ข้าพเจ้ามองว่าทุกการงานของพระเจ้าที่ใครแต่ละคนจะเข้าส่วนนั้นต้องเสียสละทุ่มตัวทุ่มใจกับการงานนั้นๆด้วย เราคิดเช่นนี้หรือไม่ ส่วนตัวของข้าพเจ้ามักยึดภาพคนอิสราเอลที่พระเจ้าให้แบกก้อนหินนี้เป็นภาพในความคิดทุกครั้งที่ตั้งตนจะรับใช้พระเจ้า เราจะไม่รับใช้แบบมักง่าย เมื่อพิจารณาว่าตนพร้อมที่จะแบกก้อนหินนั้น เราจึงรับ แต่หากงานใดที่เราพิจารณาแล้วว่าเราไม่อาจเสียสละแรงกายหรือเวลาเพื่องานนั้นแล้ว ไม่พร้อมจะแบกก้อนหินใดๆ ก็จะยืนมองและมีส่วนร่วมอยู่กับพี่น้องในวงนอก พระเจ้าก็ทรงพอพระทัยแน่นอน ไม่ใช่ทุกงานที่เราจะต้องไปแบกก้อนหินตามพระบัญชา เราไม่ต้องไปติดกับดักหรือมัวหลงกังวลอยู่กับงานรับใช้ที่เราอาจต้องทำถวายแบบมักง่ายโดยไม่ได้เจตนา และกลายเป็นว่าเราไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าจริงหรือไม่ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน